พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจสอบ และติดตามปริมาณไข่ไก่ในพื้นที่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค นายชาญยุทธวันดีพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีและสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบปริมาณไข่ไก่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาอุบลราชธานีจากการตรวจสอบพบว่าการจำหน่ายไข่ไก่ยังเป็นไปตามกลไกของตลาดยังคงมีปริมาณเพียงพอสำหรับผู้บริโภคซึ่งสามารถซื้อได้โดยไม่จำกัดจำนวนถาดด้วย นายชาญยุทธวันดีพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่าไข่ไก่ที่กระจายสู่ร้านค้าในช่วงที่ผ่านมาลดลงเพราะประชาชนต่างออกมาซื้อไข่ไก่กักตุนไว้รับประทานในภาคครัวเรือน การซื้อที่ผิดปกติส่งผลให้ไข่ไก่หมดอย่างรวดเร็วแต่ปัจจุบันไข่ไก่มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคและในช่วงนี้ประชาชนไม่ควรตื่นตระหนกออกมากักตุนไข่ไก่ในปริมาณที่มากโดยไม่จำเป็นเพราะไข่ไก่นั้นยิ่งนานวันคุณภาพยิ่งลดลงควรซื้อแต่พอดี 2-3 วัน นอกจากนี้ห้างสรรพสินค้าแมคโครยังมีอาหารชนิดอื่นอีกจำนวนมากอาทิปลาไก่หมูเนื้ออาหารทะเลและผักสดผลไม้สามารถนำไปประกอบอาหารรับประทานหรือเก็บไว้ในตู้เย็นที่บ้านได้ประชาชนควรรับประทานอาหารที่หลากหลายให้ครบ 5 หมู่เพื่อสุขภาพตามหลักโภชนาการถ้าปฏิบัติเช่นนี้กลไกสินค้าก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับในระยะ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่า ราคาไข่นะครับ ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็สินค้าก็อาจจะ มีความรู้สึกว่ามันขาดตลาดไป สาเหตุก็เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนนะครับ มีความต้องการที่อยากจะสนองนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะในการพักตัวไว้ที่บ้าน ก็เริ่มที่จะสะสมอาหารนะครับ ไข่นี่ก็เป็นตัวแรกตัวเลือก หนึ่งแรกๆเลยนะที่จะต้องเก็บไว้นะครับ ก็ทำให้ไข่ มีความรู้สึกว่าไข่ขาดตลาดไป แต่ว่ามาวันนี้นะครับ ผมเห็นว่า ทางแมคโครเองเนี่ย ก็เอาไข่มาเติมวันนี้ครับ ก็เติม 3,000 แผงนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะไม่จำกัดจำนวนแล้ว นั่นแสดงว่าสถานการณ์ไข่ไก่ที่ว่าขาดตลาดเนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะแมคโครนะครับ มีฟาร์มท้องถิ่นเอง หรือว่าห้างโมเดิร์นเทรดร้านห้างอื่น ก็มองเห็นว่าสถานการณ์ไข่ไก่เนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
ครับสินค้าประเภทอื่นๆล่ะครับ
สำหรับสินค้าอื่นๆนะครับเป็น ความอาจจะเป็นความโชคดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ก็ การที่สินค้าช่วงปิดเทอมเนี่ยก็จะเห็นว่าภาวะตลาดก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาลงไปนิดนึงนะครับ
อืม
ประกอบกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อหมูเนื้อไก่ หรือว่าสินค้าอื่นๆนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงอย่างที่เราเข้าใจนะ ราคายังทรงตัว
อืม
มีบางตัวก็อาจจะราคาลดลงด้วยซ้ำไป อย่างเช่นเนื้อหมูเงี้ยครับครับผม
ครับฉะนั้นคนอุบลสบายใจได้
คนอุบลสบายใจได้ครับทาง จังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ท่านสฤษดิ์วิทูลเองก็ได้ส่งทีมงานออกมานะครับ มาสำรวจตลาดแล้วก็ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ไม่ให้การกักตุนสินค้าที่จะทำให้ภาวะราคาภาวะมันสินค้าขาดตลาดนะครับ แต่คิดว่าสถานการณ์ที่ผ่านไปเนี่ยก็ถือว่า คลี่คลายแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ
ขอบคุณครับ